โบราณที่สืบทอดกันมาเป็นประเทศไทยตั้งเป็นพันๆปี
อืม
สองพันปีอยู่กันมาได้ยังไงก็ใช้พวกนี้แหละกลุ่มยาดอง
ยาดองเหล้า
ทุกวันนี้ยาดองมันใส่ยาเสพติดไปบ้างอะไรสาธารณสุขก็ห้าม
โอ้อืม
กลุ่มยาดองก็เหมือนด้วยสกัดด้วยแอลกอฮอล์สกัดเย็นแล้วกลายเป็นดองอะไรพวกกำลังช้างสารอย่างเงี้ยก
อืม อืมโอ้ได้ได้ชื่อเสียง
ลุ่มนี้มีฤทธิ์แรงมากเลย ฤทธิ์ของยาที่อยู่ในแก่นไม้ เขาเรียกพฤกษเคมีใช่ไหม
อืม อืม
พวกนี้ก็จะละลายออกมากับแอลกอฮอล์ซึ่งมันซึมเข้าไปเร็วมากแล้วเอาพวกเคมีเหล่านี้ออกมา
ดูดออกมา
ผสมกับอยู่ในแอลกอฮอล์ อ่า อ่าม้ากระทืบโลงสาวน้อยตกเตียง
ม้ากระทืบโอ้โหนี่ชื่อ
โดไม่รู้ล้มเราได้ยินพวกนี้คือกลุ่มอะไรที่มีพฤกษเคมีมีฤทธิ์ในการ
ดังดังเลย เอ อพฤกษเคมี
ทำให้เกิดความร้อนและกระตุ้น
อืม
ทำไมคนโบราณถึงเอามาเป็นยา
อืม
เอาไปเป็นยาดองกินเข้าไปแล้วปุ๊บเข้ากระเพาะปุ๊บซึมก็ตับตับเกิดความร้อนกระจายไขมันออก
อีหยะ
เลือดวิ่งดี <laughs> พอเลือดวิ่งดีก็ไม่เกิดไขมันเกาะตัวระหว่างโมเลกุลของเลือด
เออ เออโอ
เมื่อเลือดหมุน้เวียนเร็วปุ๊บผิวพรรณก็เปล่งปลั่งการกินก็ได้นอนก็หลับขับถ่ายก็ดีคนจึงบอกว่าการปวดเมื่อยก็หายไป ทำให้ลมไม่ติดน้ำก็เคลื่อนไฟก็อุ่นขึ้นมา ถ้ามองอย่างนี้ก็จะเห็นพลังงานว่าอ๋อไอยาดองก็ดีหรือยาพวกที่มันขับลมก็ดีเช่นขมิ้นขับลมใช่ไหมขมิ้นขับลมหรือตัวอะไรที่มันทำให้
อืม อืม
กระจายของลมหรือหรือขับปัสสาวะ พวกชาขับปัสสาวะพวกใบเตยพวก อ่า
ขับปัสสาวะ
ไมยราบอย่างเงี้ยพวกพลูใช่ไหม
เออ เออ
อ่ากลุ่มที่มีฤทธิ์เย็นๆอ่อนๆพวกนี้เอาไปขับปัสสาวะขับน้ำขับน้ำก็ต้องเย็นๆน้ำมันเย็น
อืม
แต่ไขมันเนี่ยมันต้องหนืดมันข้นต้องเอาร้อนๆไปทลายมันกลุ่มยาที่มีฤทธิ์ร้อนตั้งแต่ขิงพริกไทยดีปี
อืม
นะเราก็มองกลุ่มยาฤทธิ์ร้อนซึ่งพวกนี้สกัดได้ดีที่สุดก็คือ ดองเหล้าใช่ไหม
โอ
ดองเห้ล้ากินเองไม่มีปัญหา ทุกวันนี้ถ้าเราได้ยินก็เป็นคนไทยก็บอกยาดองเหล้าตาเสือสิบเอ็ดตัวอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าได้ยินมันจะเกิดเอามันคืออะไร
อืม
มันคืออะไรถ้าจะมองว่าเนื้อในมันคืออะไร
ไม่ได้เห็นตัวจริงแล้วอ๋อ
<laughs> เนื้อในคืออะไรฉีกซองออกมาดองเนี่ยจะใส่ว่าถ้าเรารู้ว่าอ๋อกลุ่มยาที่มันเป็นตัวมีฤทธิ์ในการกระจาย
อืมอืม
กองเลือดกองลมกองน้ำที่มันติดมันขัดมันหนืดอยู่
อืมอืม
เป็น เป็นก้อนติดขัดเป็นโมเลกุลเล็กๆของไขมันทราน
ครับ
ซึ่งแผนปัจจุบันเรียกว่า แอล ดี แอล เนี่ยกลุ่มนี้ก็จะเคลื่อนตัวได้ไหลได้ไปตามเลือด ร่างกายเมื่อได้เลือดเซลล์ได้เลือดก็เกิดการสันดาปหรือเมตาบอลิซึมก็เกิดการเคลื่อนตัวได้ดีเลือดดำก็กลับมากองที่ตับไขมันไม่ติดขัดเพราะมีกลุ่มยาเหล่านี้ไปกระจาย
อืม อืม
นะก็จะเกิดประโยชน์แต่กินมากก็เป็นเป็นตัวที่ทำให้กระจายพอกินกินน้อยกินน้อยเป็นตัวกระจายเลือดแต่พอกินมากไอ้ตัวแอลกอฮอล์มันทำให้อักเสบพออักเสบปุ๊บตับก็ทำหน้าที่ไม่ได้
เป็นโทษ อืม อ๋อ
เหมือนกระเพาะอักเสบเราก็ย่อยอาหารไม่ได้ลำไส้อักเสบเราก็เจ็บตับอักเสบก็เหมือนกันก็เกิดความผิดปกติของเซลล์ของเนื้อเยื่องั้นใช้ยาเมื่อจำเป็น
อืม
เจ็บป่วยจึงต้องกินยาหรือยารักษาโรค
เขาถึงบอกว่า วันละจิบหรือวันละกึบใช่ไหมครับ
อ่าเพราะฉะนั้นคำว่าเจ็บป่วยหรือคำว่ากินยาให้เป็น ให้เป็นตัวรักษาโรคหรือเป็นกระใสคำว่ากระใสคือไม่ให้เกิดการทรุดโทรม
เป็นกระใส อืม
แก้กระใสคำว่ากระใสคือร่างกายทรุดโทรมเพราะยาตัวนี้แก้กระใส
อืม
คำว่าแก้กระใสคือทรุดโทรมมันแก่เร็ว
แก้ความทรุดโทรม
เพราะกลุ่มกินยาเหล่านี้จะเข้าใจกินแล้วหน้าตามจะเปล่งปลั่ง
อืมอืม
นี่ไม่ใช่คอยาดองนะแต่ว่ารู้ว่า
<laughs>
พอกินมังสวิรัติแต่รู้ว่าจะเอายามาเข้าร่างกายยังไงเพราะคำว่ากรึบหนึ่งเล็กๆน้อยๆเหมือนอย่างนี้เขาเรียกว่ากลุ่มยาที่มีความ
ครับ พอดีจะจะหยิบอันนี้คือ
เข้มข้นมาก
อ่า
กลุ่มที่เขาเรียกว่ากระจายเลือด
นี่นี่คือพวก ยาดองเหล้า
อันนี้ยาดองเหล้าเลยครับแต่เอาเหล้าชั้นดีนะต้องเอาเหล้าชั้นดี
เออ เออ เออเหล้าชั้นดีคือเหล้ากี่ดีกรีครับ
เหล้าที่ วอดก้าเลยนะวอดก้าเลยเหล้านอก
ฮะ วอดก้าเลย ซึ่งเอามาเอามาแช่กับสมุนไพรไทยได้เลยหรือ
ก็เอาว่ามาหมักเดี๋ยวเขาเรียกว่ามา
เออ
ดองมาดอง
บอกบอกเคล็ดลับนะหมักกี่วันกี่เดือน
คำว่าแช่เนี่ยมัน โอ้ยิ่งนานยิ่งดีโมเลกุลยิ่งเล็ก
ยิ่งนานยิ่งดีเลยเออ
อ่า ปะเชงหมักโอ้โหเอนไซม์หมักอะไร ยิ่งนานยิ่งดี
โหสีเข้มข้นเลย
อันนี้ก็เรียกว่ากลุ่มสกัดเอาพฤกษเคมี
อ่า
อ่าออกมาโดยเป็นฤทธิ์ของยาซึ่งเหล่านี้บันทึกไว้ใน
แล้วถ้าเป็นตอน
ในประวัติศาสตร์ใน
ต่อจากนี้ไปเรา
พืชของไทยเยอะมาก
เราไปเดินริมถนนเห็นเขาขายม้ากระทืบโลงอะไรพวกนี้เราขอซื้อกินเขาสัก
เอามาซื้อได้มาซื้อได้ไม่ผิดกฎหมาย
ใช่ไหมไม่ผิดกฎหมายนะ
แต่ถ้าเอาไปขายเนี่ย
เออ
ต้อง
เออ
ได้รับอนุญาตหรือว่าหรือว่าผิดกฎหมายตรงนี้
ต้องต้องมีลงทะเบียนนะอ่าอ่า
มันมีกฎหมายก็คือ แต่จำหน่ายสมุนไพรไม่ผิดแล้วคนเอาไปทำกินก็ไม่ผิด
อ่าอ่า
เมืองไทยยังได้อยู่แต่ ห้ามทำโรงงานใหญ่ๆ
เออเออก็เห็นเห็นริมถนนนะบางทีโถเล็ก
แต่ถ้าเข้าใจว่า ทำไมถึงต้องมีคำว่า ยาดองในตำรับการผลิตยาไทย
ๆอืมอืม
มันยังบันทึกไว้อยู่ใน ในประมวล ในใน ในอะไรล่ะเขาเรียกว่าในกฎหมาย
ในคัมภีร์ เอ่อใน
วิธีการปรุงยาอะไรเงี้ย วิธีการปรุงยายี่สิบแปดขนาน มีทั้ง มีทั้งต้มทั้งอาบทั้งชะทั้งฝนทั้งดอง
อืม
ทั้งอัดเป็นเม็ดเป็นแคปซูลเป็นอะไรเนี่ย
อืมอืมอืม
ซึ่งคนไทยก็ไม่รู้เรื่องเหล่านี้รู้แต่บอกโอ้
ครับ
เอาสมุนไพรมากินกลัวมันไม่สะอาดอะไรเนี่ย
เออเนี่ยไป
โอ้ถ้าอะไรไปอยู่ในแอลกอฮอล์นี่ตายหมดเลย
อืม
แอลกอฮอล์มันฆ่าเชื้ออยู่แล้ว
มันดูดมัน
นะ หมอจะฉีดยาเรานิดนึงเอาสำลีมาแอลกอฮอล์เช็ดก่อนเพื่อฆ่าเชื้อแล้วเราเอาสมุนไพรที่มันทำความสะอาดแล้วตากแดดแล้วมาแช่ลงในแอลกอฮอล์ไม่เหลือเชื้อโรคตาย
ไอ้ก็เช็ด มันดูดเอาคุณค่าของมันออกมา
จึงคนโบคน คนโบราณจึงฉลาดมาก จึงฉลาดมากในเรื่องของการสกัดยาด้วยการสกัดเย็นซึ่งเราพูดถึงว่าสกัดเย็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นน้ำมัน
อืมอืม
ดาวอินคาสกัดเย็น
อืม
ดองเหล้านี่คือการสกัดเย็น
โอ้
ซึ่งมีฤทธิ์หรือรสเนี่ยที่จะเข้าไป เอฟเฟกต์หรือปฏิกิริยาในร่างกายทำให้น้ำมันเคลื่อนลมมันเคลื่อนไฟมันอุ่นขึ้นมาพอกินเหล้าเข้าไปมันเกิดความร้อน
อืมอืม อืม
ร่างกายก็จะสมดุลด้วยคำว่าดินน้ำลมไฟ
อืม โอ้โหสุดยอดเลยครับ